น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค อนาคต นางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแน่นอนค่ะ
เป็นสาวแล้วเนาะลูก
แม่ไปดีแล้วล่ะลูกเอ้ย
คำพันธ์ ไอ้เพื่อได้ยินความฝันของคำพันธ์บอกกับไอ้ว่า คำพันธ์ ออกลูกมา อยากมีลูกเป็นนักร้อง อยากได้ลูกเป็นนักร้อง อยากให้ลูก โด่งดังมีชื่อเสียงขึ้นจากนักร้องคนอื่นๆอ้ายยังจำมือนั้นได้เสมอ อีลา หลองเพลงส่งทางแม่เฮา ให้แม่คำพันของเฮาไปสู่สุคตินะลูก
จ้าพ่อ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมื่อใครใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอย ส่งคืน
คำพันไปดีแล้ว คันให้คันห้องหลายเขาสิห่วง
จะกังวลมีอย่างไรบุญจันทร์ ถึงบ่มีคำพัน บรรณาสิซอยอายเลี้ยงลูกได้
นะ
ยากะสิซอยเลี้ยงกีฬาคือกันเด้อล่ะเด้อปัจจุบันน้ำยาเนาะลูกเนาะ
ขอเสียงปรบมือสู้ๆอะไรศิลปินนะครับ
จะเฝ้าหลายทอ จะเฝ้าส่วนไอ้ซุปศิลปินแล้วจ้ะมึงลูกหาพอเป็นโสบีงานอีก
อีห่านี่กูว่าถ้ามันเมียนศพซอยกูจะเล่นหนีไปตายใส่
มาตายแม่มันอยู่กลางถนนจะไม่ได้ไปตายในวัดผมจะไม่ได้โจมยาก
เอาแม่ ไปยังคือ
พี่น้องคะไลฟ์สดกลุ่มปิดเมื่อคืนของเสียงวิหคนะคะทำเอาแฟนคลับ FC ค่ะต้องน้ำตาแตกค่ะเพราะว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกสาวของพ่อนกพงศกรค่ะถ่ายทอดอารมณ์บทนะคะออกมาได้ดีมากค่ะสำหรับรำเรื่องเมื่อคืนของเสียงวิหคในไลฟ์สดกลุ่มปิดที่ผ่านมานะคะทำเอาแฟนคลับ FC ต้องหลั่งน้ำตากับเด็กน้อยคนนี้ค่ะเพราะว่าน้องอ๊ะอายนะคะแสดงออกมาได้ดีมากตีบทแตกเข้าถึงบทบาทมากๆพี่น้องเอ้ยสำหรับน้องอ๊ะอายแล้วต้องบอกเลยว่า เพิ่งเข้ามา เพิ่งได้รับการแสดงเพิ่งได้มาอยู่กับเสียงวิหคเพิ่งได้มาอยู่กับพ่อนกเพียงไม่กี่วัน แต่น้องตั้งใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พ่อนกหรือบอสนกเนี่ยได้ถ่ายทอดได้ฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงพี่น้อง อย่างที่เราเห็นเลยนะ น้องอาอายนะคะ ร้องได้หลายเพลงและจำเนื้อร้องได้ และเสียงดีด้วยต้องบอกไว้ก่อนว่าร้องนะคะ ก็ถูกทำนองถูกคีย์นะคะ แล้วก็เพลงก็คือแบบหลายเพลงแล้วก็เสียงไม่มีแผ่ว พลังเสียงคือสุดยอดจริงๆสำหรับเด็กวัยเพียง 11 ปี และเรายังได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะ ของน้องอาอายค่ะ จากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ได้เข้าสู่บทนะคะของรำเรื่อง และน้องก็ตีบทได้แตกมากๆ จากบทของน้องนะคะ ได้รับบทเป็นลูกที่ถูกทิ้งนะคะ ตีบทแตกได้ดีมากๆ น้ำตาท่วมจอแล้วก็แบบ คือเราเห็นแล้วเราร้องไห้ตาม ด้วยความที่เด็กเนาะแล้วแสดงออกมาถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากจนแฟนคลับ FC นะคะ อินตามกันไปเป็นแถบๆ และต้องยอมรับในฝีมือของน้อง แต่เราก็เห็นค่ะเมื่อวานเนี่ยจากการที่น้องซ้อมนะคะกับ ทีมงานนะคะ ซ้อมบทกับหลายท่านหลายคนน้องก็คือร้องไห้แบบอินมากตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย เราก็พอจะเข้าใจว่าน้องรู้สึกยังไง ในความรู้สึกของน้องเนาะแต่ก็น้องยัง มีโชคดีนะคะ ที่ยังมีพ่อ ในเรื่องนะคะ แล้วก็ในเรื่องจริงด้วย ก็คือยังมีพ่อนก ที่ตอนเนี้ยคอยดูแลน้อง คอยเอาใจใส่น้อง แล้วก็จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องอาอาย และอย่างที่เราได้นำเสนอไปค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ ชื่อของน้องอาอายชื่อจริง สกุณาพรนะคะ แปลว่าสกุณานี่แปลว่าวิหกนะ วิหกนั่นก็คือนก วิหกก็คือนก แล้วคำว่าพรก็เป็นพรเป็นสิ่งที่ดี นี่แหละพี่น้อง มันเหมือนเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตจริงๆที่ทำให้น้องอาอายนะคะ ได้มาอยู่กับพ่อนกนะวันนี้ แล้วอยากบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ความสามารถมากล้น ล้นเหลือ ความสามารถเยอะจริงๆเด็กคนนี้ ฉายแววมาตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่ส่งคลิปวิดีโอมา ส่งมาถึงพ่อนก ส่งมาถึงบอสนกพงศกร เพื่อที่อยากจะเดินตามความฝัน อยากจะหาเงินนะคะ เลี้ยงดูนะคะ ย่ากับปู่ที่เลี้ยงดูมา นี่แหละพี่น้อง เพราะด้วยหลายๆปัจจัยหลายอย่าง ที่ทำให้น้องนะคะ ต้องเดินตามความฝันตั้งแต่วัยที่ยังเด็ก แต่เรานะคะ เราไม่ได้กีดกั้นเลยค่ะพี่น้อง เรายังอยากจะสนับสนุนด้วยซ้ำเนาะ ด้วยว่าเด็กตัวเท่านี้คิดได้ อยากทำงาน อยากหาเงินช่วยครอบครัว เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ impossible มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นอะไรที่ว้าวมาก สาวสีก็เชื่อว่าพี่น้องสำหรับทุกคนที่มีลูกมีหลาน ก็อยากเห็นลูกเห็นหลานค่ะ อยากเห็นลูกเห็นหลานรู้จักความ รู้จักความ รู้จักใส่ใจ รู้จักแบบอยากเลี้ยงดูตัวเอง ใช้ความสามารถของตัวเองให้เป็นประโยชน์ สำหรับน้องอาอายแล้วเราเห็นได้ถึง เขาได้ความตั้งใจความหวัง ตาของน้องนะคะ จะสื่อออกมาคือแบบ ชีวิตนี้มีความหวัง เหมือนอย่างที่น้องเคยบอกกับยาค่ะว่า ยาอย่าเพิ่งเป็นหยังเด้อรอเบิงความสำเร็จของอีหล่า อีหล่าสิเฮ็ดความสำเร็จให้ยาเบิง นี่แหละเราเห็นถึงความตั้งใจของเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ ที่ตั้งใจจะทำหน้าที่ตรงนี้และก็น้องนะคะได้รับพรสวรรค์นี้มา นั่นก็คือเสียง ร้องที่ดี แต่สำหรับพี่น้องคะสำหรับใครที่เสียงดีแต่ไม่มีการฝึกฝน หรือไม่ใส่ใจที่จะฝึกฝนร้อง ฝึกฝนรำ ก็ไม่เป็นผลนะ แต่สำหรับน้องอาอายแล้วนะคะ น้องตั้งใจทำมาก ไม่ว่าจะการร้องรำเมื่อคืนและการฟ้อนต่างๆ และเรานะคะก็ได้เห็นน้องอาอายใส่ชุดเพชร ใส่ชุดเพชรไม่พอนะ ยังใส่ชุดที่มีปีกเห็นไหมใส่ปีกแล้วน้องดูแบบน่ารักมากนะคะ จนบอสนกหรือพ่อนกเนี่ย จนได้เอ่ยเลยค่ะว่าอย่าเพึ่งเป็นสาวเด้ออีล่ากำลังตาฮักตาแพง เป็นเด็กน้อยให้พ่อแบบ คือคนเราทุกคนอ่ะ ถามว่าเลี้ยงลูกมาเราอยากให้ลูกเติบโตไหมเราก็อยากให้ลูกเติบโตนะ อันนี้ความคิดสาวสีนะคะ เราก็อยากให้ลูกเติบโตแต่ว่า ในช่วงวัยเด็กวัยที่กำลังน่ารักวัยที่กำลังอยู่กับเราอ้อนเรา เราก็อยากมีเวลาตรงนี้นานๆ แต่เราก็อยากให้เขาเติบโตนั่นแหละ แต่ในความรู้สึกแบบว่าความคิดแวบหนึ่งความคิดแวบหนึ่งของเราอะพี่น้องก็คือแบบ อยากหยุดเวลาที่มีความสุขนี้ไว้กับลูก นั่นแหละ เป็นหัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะสำหรับบอสนกแล้วก็บอกเลยว่า ใส่ใจดูแล น้องอาอายได้ดีมาก เราเห็นได้ถึง แววตาของน้องอาอาย ที่มองพ่อนก เราเห็นได้เลยว่าน้องอาอายคือ รักพ่อนกที่พ่อนกเนี่ยดูแลน้องอาอาย ถึงแม้ว่าเวลานี้จะยังเป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ได้เพราะ ผ่านมาเพียงไม่กี่วัน แต่เราก็เชื่อว่านะคะ อนาคตข้างหน้าพ่อลูกคู่นี้นะคะ จะยิ่งผูกสัมพันธ์แล้วก็เขาเรียกว่าสายใยพ่อลูกยิ่งผูกสัมพันธ์เยอะมากกว่านี้อีก นะคะ เราก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะได้ ติดตามผลงานของน้องอาอาย ติดตามผลงานของเสียงวิหก และสาวสีนะคะ ก็เชื่อเลยค่ะว่า น้องอาอายมีอะไรให้เราชมอีกเยอะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกเยอะ และสำหรับน้องอาอายที่เพิ่งเข้ามาในหมอลำเสียงวิหกมาอยู่กับพ่อนกเพียงไม่นาน คลิปแต่ละคลิป วิดีโอแต่ละวิดีโอ หรือการซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดของเสียงวิหกนั้น เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะ แฟนคลับนะคะ ต่างที่จะมาสนับสนุนมา support เพราะว่าอยากที่จะผลักดันเด็กคนหนึ่งนะคะ ให้เขาเดินตามความฝันในสิ่งที่เขาอยากเป็น และเราจะได้ดูพัฒนาการของน้องไปพร้อมๆกัน นี่แหละค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้ติดตามน้องอ๊ะอายค่ะ ว่าเด็กคนนี้มีอะไรให้เราได้ดูอีกเยอะ และมีเซอร์ไพรส์ให้เราได้ดูตลอดแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องสาวสีนะคะ ก็มาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ มาเป็นอีกหนึ่งพลังบวกนะคะ ให้กับน้องอ๊ะอายสกุณพร ลูกสาวของพ่อนกพงศกรผู้บริหารเสียงวิหคค่ะ เราเชื่อมั่นในสายตาผู้บริหาร เราเชื่อในน้องอ๊ะอาย เชื่อในความตั้งใจ เชื่อในพลังแววตา เชื่อในสิ่งที่พ่อนกนะคะ จะทำเพื่อน้อง นี่แหละ เรารอติดตามกันได้เลยเนาะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค อนาคต นางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องสาวสีกสิขอลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ